ก็มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมท่านนายกรัฐมนตรีนะครับดูไม่ค่อยหยอดมุกเล่นกับผู้สื่อข่าวเหมือนเช่นเคยนะครับและเพื่อเป็นการรับกับกระแสของคุณโน้ตอุดมช่วงนี้ที่มาแรงเหลือเกินนะครับย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท่านนายกเองก็เคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของคุณโน้ตอุดมเช่นกันเป็นอย่างไรลองไปฟังดูครับ
อ้าวหลับไปแล้ว ตัวก็ใหญ่ยังหลับเร็วเดี๋ยวเถอะ ไม่เป็นไรผมใหญ่เล่นนะเผอิญผมหันไปเห็นพอดีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็ว่าผมพูดเสียงดังแล้วนะนั่นเนี่ย นะปกติทหารเนี่ยยึดพื้นแล้วนะ เอ๊ะตกลงเดี๋ยวผมไปแข่งกับอุดมแต้พันแต้หรือเปล่าเนี่ย หรือไม่มีสาระไม่รู้เนี่ย ชักไม่เข้าท่าเลยนะ ลูกน้องมันยังไม่เชื่อเลยว่าผมพูดตลกได้เนี่ย นายโยง
และนี่คือทั้งหมดของคมคำคนนะครับพบกันได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ลองไปฟังดูครับ
อ้าวหลับไปแล้ว ตัวก็ใหญ่ยังหลับเร็วเดี๋ยวเถอะ ไม่เป็นไรผมใหญ่เล่นนะเผอิญผมหันไปเห็นพอดีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก ได้เนี่ย นายโยง
และนี่คือทั้งหมดของคมคำคนนะครับพบกันได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตัวก็ใหญ่ยังหลับเร็วเดี๋ยวเถอะ ไม่เป็นไรผมใหญ่เล่นนะเผอิญผมหันไปเห็นพอดีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็ว่าผมพูดเสียงดังแล้วนะนั่นเนี่ย นะปกติทหารเนี่ยยึดพื้น